ตามคำสัญญานะครับที่ผมบอกว่าถ้าบุรีรัมย์ทำสกอร์ได้เท่าไหร่ผมจะวิดพื้นตามจำนวนครั้งครับก็คือลูกละ100ครั้งนะครับปรากฏว่าบุรีรัมย์ทำได้7ประตูต่อ0นะครับผมก็ต้องวิดพื้น700ครั้งนะครับในวันนี้นะครับผมโอเคครับผมจะเริ่มวิดจากจุดนี้ก่อนเลยครับผมโอเคจัดไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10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  1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 100โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 70 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 90 นักบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เดินทางขึ้นรถแล้วนะเตรียมตัวเข้าสู่แคมป์พักผ่อนแล้ว เย้ยินดีกับแชมป์สมัยที่ 10 ด้วยนะครับผมส่วนผมก็วิดพื้นต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 60 80 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 300 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 80 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 400 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 420 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 440 7 2 3 4 5 6 7 8 9 50 1 2 3 4 5 6 7 8 9 460 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 480 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 500โอ้ยอดแข็งแรงมาก
ไป 700
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 19 19 20
1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 540 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 560 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 580 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 600 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 620 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 640 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 655 6 7 8 9 60 1 2 3 4 5 6 7 8 9 670 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 85 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 700 เย้ โอเคครับผม ผมก็วิดพื้นครบ 700 ครั้งแล้วนะครับ ยินดีให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 10 ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
1